เช้าวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราชุดสันติสุขที่ 501 กับน้องๆตาติกา คอยรุณนาสิริน วันนี้เราจะมาร่วมกิจกรรมเสาธง 5 นาที และให้ความรู้เกี่ยวกับยุงลาย จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี
3 โรคที่มากับยุงลาย 1 ก็คือไข้เลือดออกที่เราพบเจอกันบ่อย 2 ก็คือโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า 3 โรคไข้ปวดข้อ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือชิคุนกุนย่า โดยที่เราให้ความรู้น้องๆตาติกานะครับ น้องๆก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี น้องๆเข้าใจเกี่ยวกับโรคดังกล่าว ทั้งการป้องกัน เช่นการเก็บบ้าน เก็บขยะ เก็บน้ำ เพื่อป้องกันการแพร่พันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย รวมถึงคำเตือน การห้ามซื้อยามาใช้เอง โดยเฉพาะยาในกลุ่มของ MSA DIS เช่น ยา เอสไพริน ไอบูโปรเฟน เป็นต้น และได้แสดงสัญลักษณ์ WeAreThai ร่วมกับน้องๆตาติกา
حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي.